ขนาดเป็นอสูรยังอภิรมย์กับความมหัศจรรย์ที่เป็นลำดับ ข้อที่หนึ่งนี่เป็นลำดับ ไล่เรียงมาไม่เอาหนึ่งสาม เก้าเจ็ดอะไรเจ็ดเก้าไปไม่เอาไม่ข้าม นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไล่ลำดับอย่างในลำดับไม่ขั้นไม่ไม่สลับ
ไม่ก้าวกระโดด
ไม่ก้าวกระโดดแล้วก็ไม่สลับ
ไม่ใจ ไม่ใจร้อน
นะไปตามลำดับอันนี้ แค่นี้พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ละ เพราะฉะนั้น อาตมาก็ขอขยายความฟังดีๆนะอาตมาพยายามจะอธิบายธรรมะเนี่ยให้มันวิจิตร พิสดาร ลึกซึ้งซับซ้อนยอกย้อน อย่างสำคัญ อธิบายธรรมดาใครก็อธิบายไม่ยากหรอกแต่อาตมาจะอธิบายให้ฟัง อย่างลึกซึ้งซับซ้อน แค่เป็นลำดับไม่ ขั้นไม่ขั้นขั้นตอนเช่น จรณะสิบห้า มีศีล ข้อหนึ่ง สำรวมอินทรีย์ข้อสอง โภชเนมตัญญุตาข้อสาม ชาคริยานิโยคะข้อสี่ ศรัทธาข้อห้าหิริข้อหกเอโอตตปะข้อเจ็ด พหุสูตรข้อแปด นะวิริยะข้อเก้า สติข้อสิบปัญญาข้อสิบเอ็ด ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่
ชั้นสี่ ชั้นสามชั้นสี่ สิบห้าข้อ
ไปข้อที่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เป็นลำดับไล่เลี่ยงเป็นขั้นเลย ไม่ลัด ไม่ตัด ไม่ตีทิ้งอะไร นะ นี่คือความมหัศจรรย์ของศาสนาพุทธ แต่ทุกวันนี้ ชาวพุทธเสื่อมไปจากศาสนาพุทธแล้วจะปฏิบัติฌานเป็นไง ไม่มีอะไรเลย นั่งหลับตา จะจะเกิดฌานหนึ่งสองสามสี่อย่าไปยุ่งเกี่ยวพระไตรปิฎกก็ไม่ให้อ่าน จะไปอ่าน ทำฌานจะจะทำฌานจะเกิดฌานเกิดสมาธินั่งหลับตาอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เอง
เดี๋ยวก็มีเองหมดทั้งนั้นน่ะ นี่คือมิจฉาทิฏฐิ หรืออวิชชาที่ ตกขอบออกนอกศาสนาพุทธไปไกลสุดโลกเลย เป็นโลกเดรัจฉี เป็นโลก ที่ออกนอกศาสนาพุทธไปไกลลิบแล้วก็นำมาใส่ในศาสนาพุทธทำให้ศาสนาพุทธ เสื่อมต่ำผิดพลาดไปไกลเลยคนพวกนี้อาตมาไม่ได้ใส่ความนะไม่ได้ว่านะ ทำบาป เป็นโจรผู้ ทำลายศาสนา ทำลายจิตวิญญาณทำลายธรรมะของพระเจ้า ที่ ท่านตรัสอยู่ใน อาหารสี่ ข้อสี่ เป็นโจรผู้ทำลายศาสนาพระเจ้าท่านก็สมมุติว่ามีพระราชาเนี่ย เห็นโจรมาทำร้าย ทำร้ายสิ่งที่ไม่ควรทำร้าย ก็ให้เจ้าพนักงานไปฆ่า แทงเลยหอกร้อยเล่ม เช้าร้อยเล่ม แทงเสร็จแล้วก็กลับมา พระราชาเจออยู่ว่าเป็นไงตายยังไอ้โจร ไม่ตายพระเจ้าค่ะอ้าว ไปแทงอีกฆ่าให้ตายด้วยหอกร้อยเล่มอีกไป เจ้าพนักงานก็ไปแทงอีกหอกร้อยเล่ม เสร็จแล้วเย็น พระราชาเจอเจ้าพนักงานเป็นไงตายยังยังพระเจ้าค่ะอ้าว
อืม
ไปฆ่าอีกเอาหอกร้อยเล่มไปแทงฆ่าให้ตายอีก ร้อยเล่ม เจ้าพนักงานก็ไปแทง ไปเอาหอกร้อยเล่มไปฆ่าอีก แล้วท่านก็จบ ท่านตรัสไว้แค่นี้ ก็แสดงว่าไปฆ่าอีกมันก็ยังไม่ตายอยู่นั่นเองอะ คืออะไร คือทุกวันนี้โจรผู้ทำลายศาสนาที่ฆ่าศาสนาอยู่เนี่ย ยังทำร้ายศาสนาอยู่เนี่ย อาตมาเป็นเจ้าพนักงาน ที่รับคำสั่งจากพระราชาคือพระพุทธเจ้า ให้มาทำร้าย ด้วยหอกปาก มุขสติ
ครับ
มุขสตินี่ พระบาลีคำนี้แปลว่าหอกปากโดยตรงเลย
อ๋อใช้หอกเลยครับ
อ่า เป็นหอกปากโดยตรง ให้ไปฆ่า อาตมาก็ฆ่าอยู่ทุกวัน จนนับหอกไม่ไหวแล้ว หอกหักหมดเลย เท่าไรเท่าไรก็ไม่ ไม่ตาย คือเขาไม่รู้สึกรู้สา แทงเท่าไรก็ไม่เข้าแทงเท่าไรก็ไม่รู้สึก ไม่สะกิด ไม่สะเกาอะไรเขาเลย เขาก็ยังจมอยู่ใน วังวนจมอยู่ในที่มืด จมอยู่ในอวิชชาอันนั้นอย่างเก่านั่นแหละ อันนี้ก็อาตมาก็ อยากจะขยายความให้พิสดารไปอีกถึงขั้น เป็นพญานาค ที่นอนเฝ้าถาดทองคำของพระพุทธเจ้า เป็นการนอนหลับไม่รู้คู่ไม่เห็น หลับตลอดกาลนานเลย เขาจะรู้สึกตัวขึ้นมา ในโลก นี้หรือใน ชีวิตของเขาชีวิตของพญานาคเนี่ย
ครับ
เขาจะรู้สึกตัวขึ้นมาสักทีหนึ่งก็ต่อเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งอุบัติขึ้นมาในโลกพออุบัติมาแล้วท่านก็ลอยถาดโทนก็น้ำมานะซึ่งมันเป็นธรรมาธิฐานนะ เสร็จแล้วก็ มา จมลงมาตรงกองถาดทองของพระเจ้าเนี่ยก็จะมากระทบกันกับถาดทองของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆจะดัง มันจะดังยังไงก็แล้วแต่กระเสียงแล้วก็พูดไม่คลิกอะไรก็แล้วแต่มันดังคลิกเลย
ดังแบบนี้ไหมครับ
ไอ้นะ <laughs> นี่เสียงถาดทองกระทบกัน พญานาคก็จะได้ยินแต่แค่เสียงถาดทองที่เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งลอยมาแล้วก็ถาดทองลงมา กระทบกับถาดทองของพระองค์พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนี่แหละอย่างเดียว อย่างเดียว
นอกนั้นไม่ตื่น
นอกนั้นไม่รับรู้รับไม่รู้ครูไม่เห็นอะไรสักอย่างรู้แค่เนี้ย โอ้โหอุทาหรณ์พระพุทธเจ้าเนี่ยมันสุดยอดเลยว่าทำไมมันจึงได้โง่ดักดานโง่ดึกดำบรรพ์โง่ อยู่ใต้ก้นบึ้งมหาสมุทรนอนหลับ กริก พอได้ยินกริกแล้วก็ แล้วก็หลับไปอีกอย่างเก่ารอให้พระพุทธเจ้าองค์ใหม่เกิดอีกองค์หนึ่งอุบัติขึ้นอีกองค์นึงลอยฐานมาอีกค่อยกริกหนึ่งค่อยตื่นมาครั้งหนึ่งในอุทาหรณ์ของพระพุทธเจ้า สลบสลายไม่รู้เรื่องเลยใครจะพูดยังไงใครจะมียังไงกูไม่รู้ทั้งนั้น
ถ้าอย่าง
กูจมอยู่ในไอ้สิ่งที่กูยึดถือ กูงมงายกูมืดบอดอยู่กับอันนี้อยู่มันอย่างเงี้ย
แสดงว่าการหลับ อยู่ในภวังค์เช่นนั้นนะ
นี่แหละการหลับอยู่ในเป็นพญานาคเนี่ย
เขาเขาถือว่าเขาไม่ได้สนใจโลกปรุงแต่งแล้ว เขาภูมิใจด้วยซ้ำไปว่าโลกปรุงแต่งเขาไม่ได้ด้วยครับพ่อท่าน เขาว่าเป็นเป็นความหลุดพ้นจากการที่โลกปรุงแต่งด้วยซ้ำไป
อ่า
แต่ มันเป็นโลกคนละอย่างกับที่พระพุทธเจ้าทรงพาบรรลุ
อ่า เนี่ยมันก็น่าสงสารไม่รู้จะทำยังไงอาตมาก็คือมันเยอะอะอาตมาก็สงสารนะคนไทยที่จะไปหลงงมงายนั่งหลับตาขอยืนยันอีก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 เลยว่า ลัทธิพุทธไม่หลับตา ศีลอปนกะปฏิปทาสามเนี่ยไม่ใช่หลับตาชาคริยาให้ตื่นตื่นตื่นไม่ใช่เป็นหลับ ฝึกตื่นเสมอไม่ใช่ไปฝึกหลับ ไม่ใช่ไปเพียรหลับ นะไม่ใช่ไปเพียร อะไร จะเรียก นิทานุโยคะนิทานุ
ใส่ <laughs> ไสยาไสยา
โยคะหรือว่าไสยาไส
ไสยาโยนุโยคะ
ไสยานุโยคะอะไร มันไม่ใช่ มันชาคริยานะ สำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยต้องเปิด อินทรีย์หกต้องเปิด สำรวมสังวรเสมอกระทบอันนั้นอันนี้ต้องเรียนรู้ศาสนาพุทธต้องเรียนรู้ตื่นตื่นแต่กระทบตรงเนี้ย หลับตานะมันเรื่องนอกศาสนาพุทธเดรัจฉีจริงๆตีทิ้งได้เลยอาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไงอาตมาพูดชัดพูดครบพูดแรง
นะ
เจริญธรรม